ที่หนึ่งตุลาคมนี้จะเลือกตัวเลขตัวไหนดีในการเจาะดวงนะครับวันนี้เราจะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องเจาะดวงนะครับทำยังไงให้ดวงเฮงดวงปังกว่าปกตินะครับก่อนหน้านี้ผมได้เปิด ตัวเปิดดวงไปแล้วนะครับก็คือเลขห้าสี่นะครับชุดเปิดดวงทั้งหมดนะครับชุดที่เกี่ยวกับดวงจะมีเลขห้าทั้งหมดเลยนะครับผมจะเน้นไปที่เลขห้านะครับท่านใดที่มีเกณฑ์เปลี่ยนซิมซื้อเบอร์ใหม่หรือซื้ออะไรใหม่ๆนะครับเข้าบ้านนะทุกอย่างที่เกี่ยวกับตัวเลขนะครับแนะนำให้เป็นตัวเลขลงท้ายด้วยเลขห้านะครับถ้าจะดีถ้าใครต้องการเปิดดวงก็ห้าสี่สี่ห้านะครับให้ติดเลขท้ายไว้นะครับเลขท้ายอาจจะเป็นเลขท้ายบิลเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ประมาณนี้ต่อไปเป็นชุดเจาะดวงนะครับชุดเจาะดวงจะเป็นเลขห้าเหมือนกันนะครับแต่จะเป็นห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่งนะครับเลขหนึ่งก็ความหมายก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นห้า แต่จะเป็นห้าศูนย์นะครับห้าหนึ่งห้าศูนย์ท่านใดต้องการที่จะไปเจาะดวงตัวเองให้เฮงให้ปังกว่าเดิมนะครับก็สามารถนำไปใช้ได้นะครับหรือท่านใดจะนำไปเสี่ยงโชคอันนี้แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะครับแต่อยากแจ้งให้ทุกคนทราบสักนิดหนึ่งนะครับของผมนะ ไม่มีปักลิงก์ไม่มีเว็บการพนันใดๆทั้งสิ้นนะครับไม่มีเข้ากลุ่มแล้วก็ไม่มีแจกของนะ ท่านใดที่โดนทักแชทหรืออะไรต่างๆนะครับมีแอดนั่นนู่นนี่นะครับห้ามเด็ดขาดนะครับอย่าไปหลงเชื่อเพราะว่าสำหรับผมจะมีแค่คำอวยพรเท่านั้นนะครับวันนี้ที่เราเจอกันนะครับคงเป็นเรื่องที่ดีขอให้ทุกคนโชคดีจากนี้และตลอดไปนะครับโชคดีครับ